สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากเยอรมนีค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่ติ๋วก็จะเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ไปเก็บบลูเบอร์รี่นั่นเองนะคะ ก็เป็นปีทองของบลูเบอร์รี่ปีนี้จริงๆนะว่าที่เยอรมันป่าที่เมืองนะคะ ก็จะมีบลูเบอร์รี่ที่ดกมากนะคะ ปีนี้อย่างดกเลยจริงๆนะคะ จนได้แยม เยอะจริงๆ จนขวดที่พี่ติ๋วเก็บไว้นะคะ ขวดเปล่าที่เก็บไว้เนี่ย ตอนนี้ ถูกใส่แยมจนเกลี้ยงเลยนะคะ <laughs> ก็คือไม่มีที่จะใส่แล้วค่ะ ขวดเปล่าที่เคยเก็บไว้เยอะๆ ก็เต็มไปด้วย แยมบลูเบอรี่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่พี่ติ๋วอาจจะพาเข้าป่านะคะ เดินออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าป่าเราก็มาชมวิวสวยๆนะคะ มุมบนนะคะของเมืองมิเชลสตาร์ทนั่นเองนะคะที่เห็นอยู่นะคะ ขึ้นมาบนเนินเขานี่ก็จะเสียงลมนะคะ ก็จะมีลม อากาศเย็นนะคะ จริงๆแล้ววันนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ คือพยากรณ์ก็บอกแล้วล่ะว่าไม่มีฝนนะคะ แต่ พวกพี่ติ๋วก็ยังต้องถือร่มมาด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็น คอกสนามม้านะคะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วพี่ติ๋วตั้งใจจะถ่ายม้ามาให้ชมด้วยนะคะ พอดีม้าเขาอยู่ไกลไปนิดนึงนะคะ ค่ะไว้วันหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ติ๋วจะถ่ายให้ชมเป็นคอกม้า แล้วก็จะมีม้าสวยๆเยอะเลยค่ะที่นี่นะคะ ที่นี่เขาจะเลี้ยงม้าด้วยนะคะ แล้วก็จะ ปลูกหญ้านะคะ ให้ม้านะคะ ไว้ให้ม้ามากินนะคะ ช่วงนี้ก็เขาก็ปล่อยม้าออกมานะคะ กลางแจ้งในบรรยากาศที่อากาศดีๆนะคะ ค่ะคุณวิวก็เดินล้ำหน้าไปแล้วค่ะ ค่ะปกตินะคะพวกเราเดินเข้าป่านี่นะคะ ก็จะมาออกกำลังกายซะส่วนมากนะคะ แต่ยามนี้นะคะ <laughs> คือมันมีผลไม้ป่าให้เก็บนะคะ จุดประสงค์หลักตอนนี้ก็คือตั้งใจมาเก็บ ผลไม้ป่านั่นเองนะคะ ก็คือได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ได้เก็บผลไม้ด้วย ปีนี้ได้แยมเยอะมากนะคะ คือผลไม้ป่าปีนี้รู้สึกจะเยอะค่ะ เพราะว่าฝนดีนะคะ ค่ะทางเยอรมนี ก็มีฝน ปีนี้อย่างคือตกต่อเนื่องนะคะคือเป็นประวัติการเลยว่างั้นเถอะ ปกตินะคะพวกเราจะเดินตรงนะคะแต่ว่าวันนี้แยกขวาออกมานะคะเพราะว่าป่าบลูเบอรี่ป่าใหม่นี่นะคะจะอยู่ฝั่งขวานะคะ ฝั่งแรกคือพี่ติ๋วเก็บไปหมดแล้วนะคะ จริงๆแล้วป่านี้ก็เป็นป่าของพี่ติ๋วคนเดียวนะไม่มีใครเก็บเลยนะคะก็สนุกอยู่คนเดียวเก็บมาทำแยมนะคะ ก็ คิดถึงป่านะคะช่วงนี้นะคะจะไปไหนก็คิดถึงป่าเพราะว่า คือบลูเบอรี่นะคะถ้ามันหมดก็คือปีละครั้งนะคะ ค่ะจากที่เราเห็นนะคะสภาพป่าก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้สีเขียวนะคะ ก็มาเข้าเขตของกวางนะคะเขตนี้กวางจะเยอะนะคะ ก็พี่ติ๋วเดินเข้าป่านี้ก็จะได้ยินก็แคกก็แคกนะบางทีมันมีกวางวิ่ง ตัดหน้าถนนมานะคะบางวันเราก็เจอบางวันเราก็ถ่ายรูปทันนะคะ มาถึงป่าบลูเบอรี่แล้วนะคะก็เดี๋ยวถ่ายวิวให้ชมสวยๆก่อนแล้วตอนนี้พี่ติ๋วก็จะได้เก็บนะคะ ป่านี้ก็อุดมสมบูรณ์นะคะก็เม็ดบลูเบอรี่นี่จะเม็ดใหญ่นะคะ ค่ะวันนี้ก็พี่ติ๋วก็เก็บแค่กลุ่มเดียวนี้ก็เอาไม่หมดแล้วนะคะก็ยังมีอีกนะคะยังมีอีกหลายช่วงนะคะที่เป็นป่าของบลูเบอรี่อยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ก็เอากลุ่มนี้ก่อนนะคะ ค่ะก็วันนี้เป็นรอบที่3แล้วก็พี่ติ๋วเก็บเยอะนะคะเก็บแต่ละรอบนี้ก็คือเก็บเยอะก็คือเอาไปทำแยม ค่ะแต่ละรอบก็เอาไปทำแยมนะคะ ค่ะจริงๆแล้วนี่บลูเบอรี่นี่ค่ะก็มีราคาสูงนะคะก็ทาง ถ้าอยู่ยุโรปก็จะมีเป็นบางพื้นที่นะคะบางพื้นที่ก็ไม่มีป่าบลูเบอรี่นะคะไม่ใช่ว่าจะมีทั้งหมดนะคะก็คือมีบางพื้นที่ค่ะ ค่ะอันที่จริงเขาจะมีสตรอเบอรี่ป่าด้วยนะคะแต่ว่าพอดีพี่ติ๋วเก็บยากนะคะมันเป็นลูกเล็กแล้วก็มันจะเละนะคะคือเก็บบลูเบอรี่มันจะเก็บง่ายกว่านะคะพี่ติ๋วก็เลยคือใจชอบด้วยค่ะพี่ติ๋วเป็นคนชอบกินบลูเบอรี่ด้วยค่ะก็เลยคือเห็นบลูเบอรี่ก็ต้องรีบเก็บไว้ก่อนนะคะทั้งกินสดปั่นใส่นมด้วยนะคะที่เหลือเราก็ทำแยมทั้งหมดนะคะ ค่ะเนื่องจากว่าต้นบลูเบอร์รี่นี่ค่ะเขาจะต้นเตี้ยนะคะแล้วก็ลูกเขาเล็กนะคะเก็บก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะกว่าจะได้บลูเบอร์รี่มาเป็น2ถังนะคะ ก็เก็บทีละเม็ดนี่แหละค่ะแต่ว่าถ้าเรารีบมากเกินไปก็ทำให้บลูเบอร์รี่เละนะคะเราก็พยายามระมัดระวังนะคะ ค่ะได้บลูเบอร์รี่เสร็จก็เตรียมกลับแล้วนะคะก็ถึงช่วงเย็นพอดีช่วงที่ออกป่านี่ก็ประมาณทุ่มแล้วนะคะ ก็คุณวิวก็ล้ำหน้าแล้วค่ะคุณวิวนี่เตรียมขาสั้นมาด้วยนะคะเพราะว่าเขามา ออกกำลังกายด้วยไงคะพี่ติ๋วก็นั่งเก็บบลูเบอร์รี่รอเขาอะนะคะ ขากลับนะคะก็เห็น ม้านะคะแวบๆนะคะเขาก็อยู่ส่วนบนเขาไม่ได้ลงมาข้างล่างให้เราชมก็ไว้วันหน้านะคะเดี๋ยวพี่ติ๋วถ่ายให้ชมนะคะ ค่ะชมวิวยามเย็นสวยๆนะคะท้องฟ้าแจ่มใส ค่ะกลับถึงบ้านนะคะก็เป็นหน้าที่ของคุณบิวนะคะทำความสะอาดบลูเบอร์รี่นะคะคัดแยกออกมาไว้นะคะก็เตรียมปั่นนะคะแล้วก็เตรียมคนใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ถึงช่วงเช้านะคะพวกพี่ติ๋วก็จะมา ทำใส่ความร้อนนะคะกวนนะคะกวนน้ำตาลที่เราหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะกวนแล้วก็ ต้มภาชนะให้ร้อนนะคะ พี่ติ๋วก็มีคลิปที่ทำแยมไว้ให้ชม ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอันนี้ก็ ทำรอบที่2ที่3แล้วล่ะค่ะ ก็ขวดที่เราเตรียมไว้ ก็เต็มไปด้วยแยมนะคะ <laughs> ก็ได้เยอะเหมือนกัน <laughs> ค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ชมคลิปถัดๆไปขอบคุณค่ะ